แบบเก่า เอาละ ผมจะสรุปให้มันสั้นที่สุดนะฮะ ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์แล้วผมจะสั้นไปกว่านั้นอีกก็คือผมจะหยิบยกเฉพาะประเด็นสำคัญสามประเด็นเท่านั้นเองที่จะมากราบเรียนพี่น้องประชาชนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพิธีกรคงจะอนุญาตให้ผมครบทั้งสามประเด็นนะครับ ผมจะให้สั้นที่สุดครับ ประเด็นเกี่ยวกับพระนิยมนี่ผมจะฉายภาพสามประเด็น สั้นๆด้วยกันนะครับ จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่นะแต่ผมจะสรุปให้มันสั้นที่สุดหนึ่งก็คือไทยกลายเป็นฐานทัพของจักรพรรดินิยมอเมริกาในยุคสมัยนั้นนะครับ แล้วก็มีค่ายที่อื้อฉาวเรียกว่าโด่งดังก็ได้นะแล้วแต่ใครจะใช้ใช้ภาษาที่โด่งดังที่สุดหรืออื้อฉาวที่สุดก็คือค่ายรามสูรที่เป็นหัวข้อย่อยที่หนึ่งที่ผมอยากจะนำมากราบเรียนให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายได้รับทราบ แล้วหัวข้อย่อยที่สองก็คือกรณีเรือมายาเกสครับ ท่านทั้งหลายอาจจะไม่เคยได้ยิน บางท่านอาจจะเคยได้ยิน แต่ผมเชื่อว่าน้องๆลูกๆหลานๆรุ่นใหม่จะไม่เคยได้ยินคำว่าเรือมายาเกสแต่เรื่องที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีอธิปไตยของประเทศไทยอย่างรุนแรง และเรื่องที่สามก็คือเทมโก้ เทมโก้นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเหมือนกัน ที่ปลุกระดมประเทศไทยทั้งประเทศประชาชนทั้งประเทศนะฮะลุกขึ้นมาต่อต้านจักรพรรดินิยม ผมเข้าสู่ประเด็นเลย คือต้องเริ่มต้นที่จอมพลสฤษดิ์นะฮะ แต่ผมก็เข้าใจนะในสมัยนั้นมันเป็นยุคสงครามเย็น มันเกิดสงครามระหว่างสองค่ายใหญ่ในโลกนี่ก็คือค่ายเสรีนิยม หรือเรียกว่าค่ายจักรพรรดินิยมโดยมีอเมริกันเนี่ยเป็นหัวหน้าใหญ่ กับค่ายสังคมนิยมหรือค่ายคอมมิวนิสต์มีสหภาพโซเวียตกับจีนแดงเป็นค่ายใหญ่ สงครามเย็นนี่มันสะท้อนเข้ามาในประเทศไทย และสมัยนั้นเนี่ยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยก็มีความคิดขวาจัดนะฮะ เขาเห็นการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนอินโดจีนที่ต้องการที่ปลดปล่อยตัวเองจากจักรพรรดินิยม ทั้งจักรพรรดินิยมรุ่นเก่าเขาเรียกว่าลัทธิล่าอาณานิคมแบบเก่า กับจักรพรรดินิยมรุ่นใหม่ เขาต่อสู้เขาเองนะฮะ แต่จอมพลสฤษดิ์เห็นว่าเป็นภัยใกล้ตัว เพราะฉะนั้นจอมพลสฤษดิ์ก็เปิดโอกาสให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาใช้ไทยเป็นฐานทัพ ที่จริงถ้าหากว่าท่านทั้งหลายนะฮะกระทั่งคนรุ่นหลังนี่ไปเปิดดูประวัติศาสตร์เนี่ย มีนักประวัติศาสตร์หลายคนเนี่ยเขียนไปถึงขนาดที่ว่าจอมพลสฤษดิ์เอาประเทศไทยไปเป็นมลรัฐที่ห้าสิบเอ็ดของจักรพรรดินิยมอเมริกันเสียด้วยซ้ำไป รูปธรรมที่แสดงออกก็คือว่ามันมีฐานทัพอเมริกันตั้งในประเทศไทยเนี่ยกระจายไปในอีสานในจังหวัดสำคัญทั้งหมดนะฮะและในภาคเหนือด้วยนะฮะเพียงเพื่อที่จะเอาประเทศไทยเนี่ยเป็นที่จอดเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของสหรัฐอเมริกา ในวันนั้นมีคนเขาให้ตัวเลขนะบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับตัวเลขผม แต่ตัวเลขผมที่ค้นคว้ามาก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดมี เอฟ สิบหก ห้าร้อยห้าสิบ ลำประจำการอยู่ในประเทศไทยครับ แล้วถ้าหากว่านับเอาจำนวนทหาร จี ไอ ที่เข้ามาเหยียบย่ำประเทศไทย เพียงเพื่อที่ต้องการไปรบในประเทศอินโดจีนนะกระทั่งพวกอเมริกันเอง โดยชนอเมริกันเองก็ตั้งคำถามบอก เอ๊ะ เวียดนามอยู่ไหนอะลาวอยู่ไหนอะกัมพูชาอยู่ไหน ไม่รู้จักเลย เขาไม่อยากจะมารบนะมีคนหนีทัพอยู่เยอะแยะ แต่อเมริกาส่งเข้ามาครับ ส่ง จี ไอ เข้ามา มีคนไปรวมตัวเลข ตัวเลขนี่ไม่เป็นที่ยุติ แต่หลายคนนี่บอกว่าเป็นจำนวนหลายหมื่นเฉียดแสนนะเพราะอเมริกันเนี่ยเขาใช้ประเทศไทยเนี่ย เสมือนหนึ่งเป็น มลรัฐหนึ่งของเขาในการโจมตีสามประเทศอินโดจีนเลยนะครับแล้วก็มีตัวเลขปรากฏชัดเจนนะครับว่า เที่ยวบินที่ไปโจมตีสามประเทศอินโดจีนนี่นะครับนับร้อยเที่ยวต่อวันนะฮะแล้วมีคนเข้าไปคำนวณปริมาณระเบิดเนี่ยที่ไปทิ้งในอินโดจีนนี่นะครับเขารวมๆกันแล้วเนี่ยเขาบอกว่า จำนวนระเบิดทั้งหมดเนี่ยมากใกล้เคียงกับระเบิดที่อเมริกันและนาซีเนี่ยใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองทั้งหมดรวมกันท่านคิดดูกันแล้วกันนะครับนี่มันมาใช้ฐานทัพในประเทศไทยนะฮะ และที่สำคัญที่สุดก็คือค่ายรามสูรนะฮะความที่อเมริกันถือสหภาพโซเวียตแล้วก็จีนแดงถือว่าค่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นค่ายที่เขาต้อง สัพยุทธ์นะต่อสู้เพื่อทำลายล้างให้มันสูญสิ้นไปจากโลกนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาตั้งค่ายที่ทันสมัยที่สุดน่าจะน่าจะในโลกในตอนนั้นนะเพราะค่ายดังกล่าวเนี่ยนะเขาเรียกว่าค่ายรามสูร ในสมัยนั้นเนี่ยเขาพูดกันว่านะฮะผมไม่ยืนยันนะครับผมอยู่ในสมัยนั้นเนี่ยผมก็ได้รับคำบอกเล่ามาโดยตลอดจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาบอกว่าค่ายรามสูรนี่ทันสมัยถึงขนาดที่เข็มตกแม้เล่มเดียวในฮานอย หรือในไส้งอนเนี่ย ค่ายรามสูรก็จับได้นะฮะ เหตุผลที่อเมริกันมาตั้งค่ายรามสูรที่อุดรธานีทั้งนี้เนื่องจากเขาต้องการจะจับการเคลื่อนไหวทางการทหารของสหภาพโซเวียตและจีนแดงในการส่งนะครับยุทโธปกรณ์ทุกอย่างกำลังพลด้วยนะฮะเพราะอเมริกันเขาไม่รู้แล้วมันรู้มาจากไหนนะฮะว่ามีการส่งกำลังพลมาจากจีนแดงเข้าไปร่วมรบในสามประเทศอินโดจีนแต่ความจริงที่ผมรับทราบมาไม่ใช่ฮะประชาชนสามประเทศอินโดจีนเขาต้องการที่ปลดปล่อยตัวเองออกจากการยึดครองของจักรพรรดินิยมรุ่นเก่าและรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็คือฝรั่งเศสรุ่นใหม่คืออเมริกา รามสูรเนี่ยหลังจากหลังจากที่สงครามอินโดจีนจบแล้วนะฮะยังมีการใช้ค่ายรามสูรต่อนะครับเป็นที่กักขังเฉลยศึกของอเมริกันก็มาซ้อมมาอะไรต่างจนตอนหลังเนี่ยนะฮะสื่อสารมวลชนทั่วโลกเขาเปิดโปงอย่างรุนแรงก็เลยต้องยุบค่ายรามสูรไปนี่คือเรื่องที่หนึ่งท่านคงจะมองเห็นภาพภาพภาพคร่าวๆแล้วนะครับว่าตอนนั้นจอมพลสฤษดิ์เนี่ยนำเอาประเทศไทยไปเป็นมลรัฐที่ห้าสิบเอ็ดก็ว่ากันอย่างนั้นนะ ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็สุดแล้วแต่ท่านนะสามารถโต้แย้งกันได้อันนี้เป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เราโต้แย้งกันได้และผมยินดีที่รับฟัง ประการที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับมายาเกสอันนี้เป็นการเหยียบย่ำอธิปไตยของไทยอย่างรุนแรงเรื่องของเรื่องก็คือ มีเรือสินค้าของอเมริกันลำหนึ่งเขาใช้ชื่อว่ามายาเกสนะ ขนสินค้าเรือสินค้านะครับจากฮ่องกงจะมาจอดที่สัตหีบนะครับปรากฏว่าเนี่ยเขาแล่นที่ท่าไหนไม่ทราบนะครับไปเฉียดน่านน้ำของกัมพูชาซึ่งในเวลานั้นเนี่ยกัมพูชาเขาปลดปล่อยแล้วนะครับเป็นคอมมิวนิสต์พอไปละเมิดน่านน้ำกัมพูชากัมพูชาก็ยึดเลยครับ แล้วบนเรือนั้นมีลูกเรืออเมริกันอยู่ สามสิบเก้า คนอเมริกันโกรธอย่างรุนแรงควันออกหูเลยครับ เพราะอเมริกันระดมสรรพกำลังทั้งหมดเนี่ยเพื่อช่วงชิงหรือไปยึดเอาเรือมายาเกสคืนมาเพราะนั้นก็เลยใช้กำลังนาวิกโยธินนะครับจากโอกินาวากับซูริกหรือซูบิกเนี่ย
สัญญาณมันจะตี เพราะถ้ามันสองตัวเลยพี่ต้องไปอยู่ข้างๆพี่ต้องไป เอาไมค์ไปวางบนตู้ก็ได้
จำนวนพลประมาณพันนายนะฮะแล้วก็ใช้ฐานทัพอุตภเปาเนี่ยเป็นฐานในการเคลื่อนกำลังทหาร
ได้อยู่ เมื่อกี้ผมก็ฟังก็ชัดเจนอยู่
พร้อมกับใช้เครื่องบินรบมาจากฐานทัพโคราชกับฐานทัพอุดรร่วมกันยึดเรือมายาเกสคืนมานะครับเรือมายาเกสเนี่ยเดินทางออกจากฮ่องกงประมาณวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลาประมาณสิบห้ายี่สิบ
เสียดายผมไม่ไปเลยเนี่ย
แล้วโดนยึดนะฮะก็ประมาณ
ไปเรื่องที่นินจา
เวลานั้นนะครับ ต่อมาอเมริกันก็เลยพยายามยึดกลับระดมสรรพกำลังในวันที่ สิบสาม พฤษภาวันที่ สิบสี่ อเมริกันยึดสำเร็จนะยึดเรือ มายาเกสสำเร็จนี่เป็นความภาคภูมิใจของอเมริกันมากแต่มันเป็นความเสียหายอย่างยับเยินของพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศเพราะว่าใช้ไทยเป็นฐานในการไปยึดเรือมายาเกสนะฮะอันนั้นก็เลยทำให้ อเมริกันเนี่ยใช้นาวิกโยธินประมาณพันนายนะฮะก็เลยทำให้ศูนย์นิสิตเนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องที่เหยียบย่ำอธิปไตยของประเทศไทยอย่างรุนแรงศูนย์นิสิตก็จัดการชุมนุมขึ้นเพื่อต่อต้านเรือมายาเกสนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยคือรัฐบาลอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านก็ไม่พอใจนะฮะท่านมีหนังสือไปยัง รัฐบาลอเมริกันบอกว่าให้ถอน ทหารอเมริกันออกทันที นะครับอเมริกันก็ไม่ยอมนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ สิบหกนี่อาจารย์คึกฤทธิ์สั่งเอกอัครราชทูตไทยที่ประจำอเมริกาเนี่ยกลับเมืองไทยทันที นี่เป็นการประท้วงที่รุนแรงที่สุดนะครับศูนย์นิสิตก็เคลื่อนไหวนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด
พรุ่งนี้เขาใส่บาตร
อันนี้การเคลื่อนไหวนี่มันก็จำเป็นต้องไปที่หน้าสถานทูตอเมริกันครับวันนั้นนี่มีคนเป็นเรือนหมื่นผมก็ไปร่วมด้วยฮะวันนั้นแล้วผมก็เห็นเหตุการณ์ต่างๆอันนี้ผมก็เลยขออนุญาตที่จะกราบเรียนบทเรียนให้พี่น้องที่เคารพทั้งหลายทราบว่าในการเคลื่อนไหวของประชาชนที่รักประชาธิปไตยรักความยุติธรรมทุกครั้งนี่จะมีฝ่ายขวาจัดนี่แทรกเข้ามา แล้วก็ชักดึงทำให้การเคลื่อนไหวนี่เสียหายให้มันเลยธงให้มันให้มันเสื่อมเสียอย่างรุนแรง นะเที่ยวเรือมายาเกสเหมือนกันเราเดินไปที่หน้าสถานทูตอเมริกันเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลอเมริกันเนี่ยถอน กำลังทหารทั้งหมดที่มายึดเรือมายาเกสออกไปและถอนฐานทัพด้วยนะครับ
แจกให้หมดเลย
ปรากฏว่า
แจกให้หมดเลย
ไปถึงหน้าสถานทูตอเมริกันมีการเผาหุ่นนะครับไอ้เรื่องเผาหุ่นก็เป็นเรื่องปกติของการประท้วงในสมัยนู้นนะฮะเผาหุ่นเจอรัลด์ฟอร์ดเผาหุ่นเฮนรี่คิสซิงเกอร์รัฐมนตรีต่างประเทศสมัยโน้นนะฮะแล้วก็มีการ เคลื่อนไหวต่อต้านที่เชียงใหม่ที่สงขลาที่ผมเรียนว่าพวกขวาจัดมาทำให้มันเกินเลยไปเพราะพวกขวาจัดที่แทรกตัวเข้ามาเนี่ยเลยดึง นะรูปนกอินทรีที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศอเมริกันนี่ออกมาขออนุญาตด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพต่อพี่น้องประชาชนอเมริกันทั้งหมดเขาติดอีแร้งแทนนะ นอกจากนี้เนี่ยยังไปดึงป้ายชื่อสถานทูตออกนะขออนุญาตด้วยความเคารพต่อพี่น้องประชาชนอเมริกันทุกคนนะฮะเขาติดคำว่าซ่องโจรแทน ไอ้นี่ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของนิสิตนักศึกษาไม่ใช่จุดมุ่งหมายการเคลื่อนไหวของสนทเลยครับไอ้นี่เป็นการยืนยันเลยนะครับว่าการเคลื่อนไหวของผู้รักประชาธิปไตยทุกครั้งเนี่ยมีพวกขวาจัดแทรกเข้ามาแล้วดึงทำให้การเคลื่อนไหวมันเสียหายหมดเลยที่หนักกว่านั้นก็คือหลังจากที่เขา ดึงเอาป้ายนกอินทรีออกติดคำว่าซ่องโจรไปแล้วเขายังไปกระชากธงแล้วก็แต่งชุดเวียดนามฮะ ศูนย์นิสิตที่ไหนจะไปทำสนทที่ไหนจะไปทำประชาชนที่ไหนจะไปทำกระชากธงอเมริกันมาแล้วก็ขออนุญาตที่ไม่เพราะขออนุญาตด้วยความเคารพ ปัสสาวะรดใส่ ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแล้วครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับในสามพฤษภาปีห้าสามที่ฝ่ายขวาจัดมันใส่ร้ายป้ายสีว่าคนเสื้อแดงที่ชุมนุมมีกองพลเตรียมอาวุธชายชุดดำนะครับแล้วพยายามใส่ร้ายป้ายสีทุกอย่างกระทั่งเรื่องเผาเซ็นทรัลเวิลด์เผาอะไรต่างๆเนี่ยก็คือพวกขวาจัดทั้งนั้นมันตั้งแต่สมัยโน้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเคลื่อนไหวตั้งแต่สิบเจ็ดถึงสิบเก้า รัฐบาลคึกฤทธิ์เนี่ยโดยท่านชาติชายเนี่ยถ้าเห็นว่าเหตุการณ์มันจะไปใหญ่ นะท่านชาติชายก็เลยไปพบกับอุปทูตอุปทูตก็เลยยอมนะ อุปทูตยอมในการที่จะทำหนังสือมายอมรับนะครับว่าเขาส่งหนังสือให้รัฐมนตรีต่างประเทศไทยก็คือบอกว่าสหรัฐอเมริกาเข้าใจถึงปัญหาที่ได้สร้างให้กับรัฐบาลไทยและขอย้ำว่าสหรัฐอเมริกามีความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องมายาเกตนะฮะ สหรัฐยังคงมีนโยบายที่จะเคารพเอกราชอธิปไตยของไทยต่อไป ชาติชายเขาเก่งฮะก็เลยส่งหนังสือดังกล่าวมาให้สนท สนทก็เลยเห็นว่ามันพอสมควรแก่เหตุแล้วก็เลยสลายตัวเพราะถือว่าอเมริกันนี่ขอเข้ามาแล้ว นะครับแต่ว่าก่อนสลายตัวบอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะขับเคลื่อน เพื่อต่อต้านจักรวรรดินิยมอเมริกาและเพื่อขับไล่ฐานทัพอเมริกาทั้งหมดออกไปจากประเทศไทย ทีนี้เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่อง รุนแรงขึ้นมาในประเทศไทยเพราะว่าอเมริกันมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนไทยมาเหยียบย่ำอธิปไตยของคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยสนทก็เลย ถือเอาประเด็นในการต่อต้านจักรวรรดินิยมนี่เป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งดังนั้นวันที่สี่กรกฎาคมมาย กรณีมายาเกตมันปีหนึ่งแปดนะฮะก็คือพฤษภาหนึ่งแปดพอมาสี่ กรกฎาคมนะครับปี อ๋อยังไม่ถึงจุดนั้นนะฮะเอาเป็นว่าพอสลายตัวไปเนี่ยมันก็เกิดเรื่องใหม่ขึ้นมา เรื่องใหม่นี่มันสืบเนื่องมาจากภายหลังจากที่จอมพลสฤษดิ์เนี่ยก็คือเรื่องเทมโก้นะฮะเรื่องแรกที่ผมพูดไปพูดไปแล้วนะครับก็คือค่ายรามสูรและก็ฐานทัพเรื่องที่สองคือมายาเกตเรื่องที่สามคือเทมโก้ ก็คือหลังจากที่จอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อย ปุ๊บเนี่ยจอมพลสฤษดิ์ก็ตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาเลยชื่อว่าเหมืองแร่บูรพาเศรษฐกิจนะฮะ แล้วก็ไปครอง ถือครองสิทธิ์ในอ่าวไทยแปดล้านไร่ฮะเพื่อที่จะสำรวจแร่แล้วก็ขุดแร่ขึ้นมานะครับมาขายเพื่อเป็นประโยชน์กับจอมพลสฤษดิ์นะฮะในสมัยนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายอนุญาตให้ครองพื้นที่ในทะเลนี่ได้แค่หนึ่งล้านไร่แต่จอมพลสฤษดิ์นี่อาศัยอำนาจเผด็จการในสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยยึดไปแปดล้านไร่แล้วในสมัยนั้นอนุญาตให้ขุดสัมปทานในการขุดนี่ห้าหมื่นไร่แต่จอมพลจอมพลสฤษดิ์เนี่ยใช้หนึ่งล้านไร่ครับใครจะไปทำอะไรเขาได้ครับเพราะเขาเป็นจอมพลที่มีอำนาจเผด็จการเบ็ดเสร็จมีมาตราสิบเจ็ดนะครับสามารถประหารชีวิตผู้คนได้โดยไม่ต้องผ่านศาลนะเพราะฉะนั้นตอนนั้นใครทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นน่ะแล้วจอมพลสฤษดิ์นี่เขาทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยไปเชิญบริษัทยูเนียนคาร์บายเข้ามาร่วมทุนด้วยนะครับความเป็นจริงก็คือยูเนียนคาร์บายนี่แหละตัวจริงนะและสองบริษัทนี้ก็เลยตั้งหน่วยถลุงแร่เรียกว่าไทยซาโก้ขึ้นมาทำการถลุงแต่ว่าจอมพลสฤษดิ์ท่านอนิจกรรมซะก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์ในบริษัทดังกล่าวก็ตกมายังจอมพลถนอมจอมพลประภาสนะครับทั้งสองท่านนี่นะฮะในที่สุดก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็ไปดึงเอาบริษัทเนเธอร์แลนด์เข้ามาวิลลิงตันท้ายที่สุดเนี่ยยกสัมปทานทั้งหมดนี้ให้กับบริษัทเทมโก้ครับทีนี้เรื่องมันก็เลยอื้อฉาวสิครับแต่ละขั้นแต่ละจังหวะเนี่ยข่าวมันหลุดรอดออกมามันปิดบังไม่ได้หรอกครับความลับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังสิบสี่ตุลานักศึกษาประชาชนก็เลยเห็นว่าเรื่องอธิปไตยของประเทศเนี่ยนะเรื่องการที่จอมพลสฤษดิ์เนี่ยเอาทรัพยากรธรรมชาติไปมอบให้กับต่างชาติเนี่ยมันเกินกว่าที่คนไทยจะรับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการชุมนุมคัดค้านเทมโก้นะฮะพอชุมนุมหนักๆเข้าเนี่ยพวกขวาและก็พวกที่เสียผลประโยชน์ก็เลยไปขู่ฆ่าผู้ว่าธวัช มกรพงศ์ซึ่งเป็นผู้ว่าที่ยืนข้างประเทศไทยยืนข้างที่ต้องการถอนสัมปทานบัตรเทมโก้พอเคลื่อนไหวหนักๆเข้าเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยผู้นำในการเคลื่อนไหวเทมโก้ถูกยิงทิ้งฮะที่อำเภอท้ายเหมืองพังงาคือคุณสนองบัญชาถึงจุดนั้นเนี่ยศูนย์นิสิตทนไม่ไหวแล้วก็มีการชุมนุมใหญ่แปดกุมภาปราศัยใหญ่เลยนะต้องการที่จะให้ถอนพันธบัตรเทมโก้ทั้งหมดเลยนะครับพอวันที่ยี่สิบสี่กุมภากระแสมันขึ้นสูงอ่ะก็เลยทำให้รัฐบาลเสนีต้องผ่อนปลนก็คือไปบอกกรมอัยการให้เตรียมหนังสือที่จะเพิกถอนพันธบัตรประธานบัตรเนี่ยเทมโก้ทิ้งนะฮะปรากฏว่าเอกอัครราชทูตอเมริกันประจำประเทศไทยสิบสี่มีนายื่นหนังสือเลยฮะถ้าคุณยกเลิกสัมปทานบัตรเทมโก้เนี่ยอเมริกันจะตัดความสัมพันธ์กับไทยเลยแต่พอดีการเคลื่อนไหวของนักศึกษาประชาชนรุนแรงมากเพราะฉะนั้นอาจารย์เสนีสามารถที่จะอ้างได้ทีนี้พอถึงวันสำคัญนี่จะยกเลิกประทานบัตรปรากฏว่าอาจารย์เสนีไม่ทราบอย่างไรนะผมไม่รู้ปรากฏว่าบอกว่าจะถอนแค่ห้าแปลงยังเหลืออีกสองแปลงไอ้สองแปลงดังกล่าวกลายเป็นแปลงที่สำคัญด้วยที่มันสำคัญเพราะว่าดีบุกเนี่ย มันเป็นธาตุธรรมชาติสุดท้ายหลังจากที่กัมมันตภาพรังสีทั้งหลายธาตุกัมมันตภาพรังสีที่เป็นธาตุต้นทานเนี่ยมันปล่อยกัมมันตภาพรังสีไปหมดแล้วไม่ว่าเป็นทอเรียมพลูโตเนียมสตรอนเชียมซึ่งพวกนั้นแพงมากกรัมหนึ่งนี่เป็นล้านล้านบาทเพราะเป็นสารตั้งต้นของอาวุธปรมาณูครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางอเมริกันก็เลย ยื่นหนังสือประท้วงเสนีนะครับว่าถ้าคุณถอนประทานบัตรเนี่ยอเมริกันจะตัดความสัมพันธ์กับคุณแต่ว่าสุนิสิตเนี่ยไม่ยอมฮะมีการประท้วงใหญ่ โดยที่สุดเนี่ยวันที่สิบหกมีนานะฮะสนทกับแนวร่วมต่อต้านเผด็จการแห่งชาติในสมัยนั้นจัดปราศัยใหญ่ที่สนามหลวง ในที่สุดวันที่สิบเจ็ดมีนาอาจารย์เสนีก็เลยตัดสินใจสั่งเพิกถอนประทานบัตรทั้งเจ็ดแปลงนะฮะ สี่หมื่นเจ็ดพัน ไร่โดยประมาณนะครับแล้วก็มูลค่าประมาณแสนกว่าล้านใน คำถามแรกนี่ผมขออนุญาตที่จะใช้เวลาเพียงเท่านี้ก่อนเพราะยังมีอีกสองท่านที่จะต้องสนทนากับท่านต่อไปผมยังมีประเด็นอื่นต่อไปในรอบที่สองรอบที่สามครับขอบคุณครับ